ครับขอเชิญคุณนิตยานะครับ <coughs> คริสตจักร เป็น สถาบัน เป็นองค์กรที่พระเยซู ได้ตั้งขึ้น นะครับ พระเยซูบอกว่า พระองค์ได้ตั้งคริสตจักรขึ้น แล้วก็คริสตจักรเนี้ย มี พระองค์ได้มอบกุญแจ ที่จะ สั่งห้ามอะไรบนโลกนี้แล้วก็ สั่ง ที่จะอนุญาตอะไรบนโลกนี้ เกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นคริสตจักรเป็นสถานที่เตรียมผู้คน เตรียมพวกเราเตรียมตัวเอง สำหรับชีวิตนิรันดร์สำหรับแผ่นดินสวรรค์ สำหรับ การฟื้นคืนชีพใหม่ นั่นคือเป้าหมายสูงสุดของคริสตจักรและในคริสตจักรเนี้ย พระคัมภีร์ก็บอกว่ามีการตั้งผู้ปกครองหน้าที่ของผู้ปกครอง ก็คือทำหน้าที่ สอนทำหน้าที่ดูแลคริสตจักรทำหน้าที่ ส่วนร่วมในการ มีส่วนร่วมในการบริหารคริสตจักรนี้นะครับอะไรบกพร่อง อะไรที่ต้องแก้ไขอะไรที่จะต้องปรับปรุงใหม่เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองและอีกหน้าที่หนึ่งของผู้ปกครองก็คือการสอนการแนะนำมีจุดไหนของคริสตจักรบ้างมีใครที่จะได้รับการหนุนใจได้รับการไปเยี่ยมเยียนดูแลเอาใจใส่ ก็เป็นส่วนหนึ่งของหน้าที่ผู้ปกครองนะครับใน วันนี้เรามีความดีใจนะครับเรามีความยินดีที่จะได้เจิมผู้ปกครองสองท่านนะครับ ก็คือ คุณอ้อยคุณนิตยานะครับในประเทศไทยของเราผู้หญิงสามารถถูกเจิมเป็นผู้ปกครองได้แต่ยังไม่มีผู้หญิงในประเทศไทยหรือว่าในเอเชียถูกเจิมเป็นศาสนาจารย์นะครับเป็นผู้ปกครองได้อย่างเช่นโบสถ์เอกมัยก็มีการเจิมอาจารย์เนอร์เซียเป็นผู้ปกครองนะครับแล้วก็วันนี้เป็นผู้ปกครองหญิงคนแรกของคริสตจักร โบสถ์จีนนะครับที่ถูกเจิมเป็นผู้ปกครองนะครับก็คือคุณนิตยาล้อมไทยสงฆ์นะครับก็คณะกรรมการ คัดสรร ได้เลือกท่านเป็นผู้ปกครองของคริสตจักรนี้นะครับแล้วก็เรายังมีอีกคนหนึ่งก็คือโจนาธานนะครับ โจนาธานเดชอุดมลาภนะครับก็เป็นผู้ปกครองที่ อายุหนุ่มอายุน้อยนะครับคริสตจักรของเราเราพยายามที่จะ คัด คนใหม่รุ่นใหม่มาเพราะว่าผู้ปกครองที่อายุเยอะๆแล้ว ก็อีกหน่อยเราก็จะผ่านไปกำลังของเราก็จะ น้อยลงนะครับ แต่การเจิมเป็นผู้ปกครองเจิมครั้งเดียว ก็มีผลตลอดชีวิตนะครับ เจิมครั้งเดียวมีผลตลอดชีวิต แต่เป็นผู้ปกครองโบสถ์ไหนก็ เจิมก็ดูแลโบสถ์นั้นนะครับเราจะเจิมผู้ปกครองโบสถ์นี้แล้วไปดูแลโบสถ์อื่นไม่ได้นะครับ ก็โบสถ์ไหนเจิมก็โบสถ์นั้น ให้ดูแลโบสถ์นั้นนะครับแล้วก็ผู้ปกครอง คนรุ่นใหม่เราก็จำเป็นต้องมีเพื่อว่าจะถ่ายทอด การบริหารคริสตจักรไปเรื่อยๆจนกระทั่งพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับมาครั้งที่สองนะครับว่าวันนี้เราจะเจิมผู้ปกครองสองท่านนะครับ ในพระคัมภีร์ได้พูดถึง ลักษณะคนที่คุณลักษณะคนที่จะถูกเจิมเป็นผู้ปกครองเนี่ยได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าคนที่จะเลือกให้เป็นผู้ปกครองมีลักษณะอย่างไรนะครับใน พระธรรม1 ทิโมธีบทที่3นะครับลักษณะของคนที่เป็นผู้ปกครองนะครับ โบสถ์ของเราเนี่ยปัจจุบันนี้เรามีผู้ปกครอง10คนนะครับ บางช่วงก็ เราเรียกว่าผู้ปกครองอยู่ในหน้าที่กับผู้ปกครองได้รับการเจิมแล้วแต่ไม่อยู่ในหน้าที่คำว่าไม่อยู่ในหน้าที่นี่หมายถึง ไม่ได้เป็นกรรมการแต่ยังเป็นผู้ปกครองนะครับยังช่วยกันดูแลบริหารโบสถ์แต่เนื่องจากกรรมการมันมีเยอะเกินเราจึงเลือกผู้ปกครอง บางท่านเข้ามาอยู่ในประชุมกรรมการแต่โดยปฏิบัติทั่วไปนั่นน่ะ ผู้ปกครองทุกคนเป็นกรรมการโบสถ์ด้วยนะครับแต่โบสถ์ของเราพิเศษหน่อยคณะกรรมการเราจะถูกว่า สมัยนี้ใครเป็นผู้ปกครองไปใครเป็นกรรมการบ้างนะครับ <coughs> โอเคครับลักษณะของคนเป็นผู้ปกครองนะครับ <coughs> มีคุณลักษณะอย่างนี้จึงจะได้รับเลือกนะครับบอกว่า ในทิโมธี1ทิโมธีบทที่3นะครับบอกว่าคำกล่าวนี้สัตย์จริง คือว่าถ้าใครปรารถนาหน้าที่เป็นผู้ปกครองดูแลคริสตจักรคนนั้นก็ปรารถนากิจการงานที่ประเสริฐเห็นไหมครับการเป็นผู้ปกครองนั้น การ ปรารถนาเป็นผู้ปกครองนั้นเป็นเรื่องที่ ประเสริฐเป็นกิจการงานที่ประเสริฐความปรารถนาของคนมีหลายแบบนะครับปรารถนาอยากดังอยากรวยอยากสุขภาพดี อยากทำนู่นทำนี่แต่ความปรารถนาเป็นผู้ปกครองเป็นเรื่องที่ประเสริฐนะครับ บอกว่าผู้ปกครองดูแลนั้นจะต้องเป็นคนที่ไม่มีที่ตินะครับไม่มีที่ตินี้ไม่ได้หมายความว่าสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับเพราะว่าไม่มีที่ตินี่ก็คือเหมาะสมนะครับหมายความว่ามีความเหมาะสมนะฮะแล้วก็เป็นสามีของหญิงคนเดียว รู้จักประมาณตนนะผู้ปกครองรู้จักประมาณตนในการกินกันอยู่การใช้จ่ายการดำเนินชีวิตมีสติสัมปชัญญะนะครับ ก็คือเป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะที่ดีเป็นคนที่น่านับถือนะครับ ก็คือเป็นคนที่น่านับถือในสังคมในคริสตจักรนะครับมีอัธยาศัยต้อนรับแขกนะครับ เหมาะที่จะเป็นอาจารย์ก็คือเป็นคนที่สอนเป็นคนที่แนะนำ ไม่ดื่มสุรามึนเมานะครับไม่ชอบความรุนแรงนะผู้ปกครองเนี่ยจะไม่ใช้ความรุนแรงเราจะพูดคุยเราเจรจานะครับมีปัญหาอะไรนะครับ จะคุย จะปรึกษานะครับให้คำแนะนำ ไม่คือเป็นคนที่ไม่ชอบความรุนแรงแต่รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา ไม่ชอบการวิวาทนะเห็นไหมครับ ไม่ใช่มีอะไรก็วิวาทเอะอะโวยวายนะนั่นคือไม่ใช่ลักษณะของผู้ปกครองนะครับไม่เป็นคนเห็นแก่เงิน ปกครองครอบครัวของตนได้ดีอบรมบุตรธิดาให้มีความนอบน้อมด้วยความเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง เพราะถ้าชายคนไหนไม่รู้จักปกครองครอบครัวของตนคนนั้นจะดูแลคริสตจักรของพระเจ้าได้อย่างไร เขาจะต้องไม่ใช่คนที่เพิ่งกลับใจใหม่เห็นไหมครับผู้ปกครองเนี่ยจะไม่ พระคัมภีร์บอกว่าจะไม่ให้เลือกคนที่ กลับใจใหม่นะครับ อย่างคุณนิตยาก็มารู้จักพระเจ้า30 ปีครับ30 ปีนะครับ คุณโจนาธานก็ตั้งแต่อยู่ในท้องนะครับ <laughs> รู้จักพระเจ้านะครับก็ ครับต้องเป็นคนที่ไม่ใช่กลับใจใหม่ๆนะครับ แล้วก็บอกว่า เป็นคนที่ นอกจากไม่พึ่งกลับใจใหม่แล้ว เหตุที่ไม่เลือกคนใหม่เข้ามาเกรงว่าเขาจะยโส และถูกลงโทษเช่นเดียวกับมารนอกนั้นเขาจะต้องมีชื่อเสียงดีในบุคคลภายนอกนะครับไม่ใช่มีชื่อเสียงดีแต่คนภายในแต่คนภายนอกในวงการที่อยู่ภายนอกในบริษัท ที่เขาทำงานในสังคมในหมู่บ้านที่เขาอยู่ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงดีด้วยเพื่อเขาจะไม่ถูกติเตียนและไม่เป็นที่กับดักของมารนะครับ ครับก็ผู้ปกครองที่คริสตจักรเลือกมาก็เป็นคนที่น่าเคารพนับถือเชื่อไว้วางใจได้ทุกคนนะครับก็ ขอบคุณพระเจ้าที่เรา ได้มีโอกาสที่จะเจิมผู้ปกครองนะครับต่อไปผมขอ ทั้งสองท่านคุกเข่าลงแล้วขอเชิญผู้ปกครองของคริสตจักร มาอธิษฐานวางมือด้วยกันเชิญอาจารย์คงกิจและผู้ปกครองทุกคนนะครับใครที่เป็นผู้ปกครองเชิญเลยนะครับ ครับ มีใครบ้างครับมีคุณกมลครับมีใครบ้างคุณไพบูลย์ ครับผู้ปกครองบุญมีครับเชิญขึ้นมาข้างบนนี่แหละครับ ขอเชิญคุณอ้อยเราจะพวกเขาอธิษฐาน วางมือบนทั้งสองท่านนะครับ เราจะรอบอยู่ตรงกลางคนที่จะถูกเจิมอยู่ตรงกลางเลยนะครับตรงกลางตรงนี้ครับ คุณอ้อยเขาหยับมาตรงนี้ครับครับเชิญคุกเข่าลงครับ ครับวางมือทั้งสองนะครับ ครับเชิญวางมือต่อๆกันก็ได้นะครับ วางมือครับ ครับเชิญร่วมใจกันวางมืออธิษฐานเจิมผู้ปกครองนิตยาล้อมไทยสงฆ์และ คุณโจนาธาน เดชอุดมลาภครับ โอ้ข้าแต่พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์พระเจ้าผู้ทรงปกครองควบคุมดูแล เหนือจักรวาลเหนือโลกนี้เหนือผู้คนเหนือทุกเหตุการณ์พระองค์ได้ทรงวางแผนทุกอย่างแผนเพื่อสวัสดิภาพ และแผนเพื่ออนาคตของข้าพระองค์ทั้งหลายและโลกนี้เพราะว่าสักวันหนึ่งพระองค์จะ ให้ข้าพระองค์หลายได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระองค์มีชีวิตนิรันดร์ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ตาย และเตรียมข้าพระองค์หลายสำหรับการเสด็จกลับมาครั้งที่สอง ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงตั้งเจ้าหน้าที่ คณะทำงานทีมงานเพื่อเตรียมผู้คนสำหรับชีวิตนิรันดร์สำหรับแผ่นดินสวรรค์ เวลานี้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ศาสนาจารย์ผู้ปกครองของคริสตจักรได้ วางมือ เพื่อเจิม คุณนิตยาล้อมไทยสงฆ์และ คุณโจนาธานเดชอุดมลาภเพื่อร่วมทีมรับใช้ นำดูแลคริสตจักรแห่งนี้ให้เจริญให้ก้าวหน้า ต่อไปเป็นสถานที่ผู้คนมา รู้จักพระองค์มารู้จักพระนามของพระองค์เป็นสถานที่เตรียมผู้คนสำหรับการเสด็จกลับมาครั้งที่สองซึ่งเป็นความหวังอันยิ่งใหญ่ ของข้าพระองค์หลายและเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ขอให้พระองค์ได้ทรงประทานพระวิญญาณของพระองค์มาสวมทับ ทั้งสองท่าน ให้เปี่ยมด้วยพระวิญญาณของพระองค์และเตรียมด้วยผลของพระวิญญาณคือ ความเชื่อ ความรักความชื่นชมยินดีสันติสุขความอดทน ความดีความซื่อสัตย์ การอ่อนโยน ความอ่อนโยนสุภาพและการบังคับตัวเองขอพระวิญญาณของพระองค์สถิตอยู่กับทั้งสองอย่างต่อเนื่องและอวยพรให้เขา ทั้งครอบครัวของเขาธุรกิจการงานของเขาหน้าที่ของเขาให้เขาได้เป็นที่รักของคนในคริสตจักรในสังคมภายนอกได้เป็นแสงสว่างให้กับพระองค์อย่างต่อเนื่องจนกระทั่งพระองค์เสด็จกลับมาและก็อวยพรผู้พี่น้องผู้เชื่อที่คริสตจักรแห่งนี้และที่ไหนที่เขารับใช้ได้เห็นและได้รับพระพร สู่พี่น้องเหล่านั้นโดยทั่วหน้ากันข้าพระองค์จึงขอขอบคุณพระองค์ที่ทรงนำ ทรงและทรงฟังคำอธิษฐานและตอบคำอธิษฐานทูลคำอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับขอยืนตรงนี้อธิษฐานถ่ายรูปพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับเชิญตรงกลางนี้เลยครับ ครับอาจารย์ครับเชิญทุกท่านถ่ายรูปพร้อมกัน